มา วันที่สี่พฤษภา มา เจอบังโดนประกิต ทนายแม็ก จะมาปั่นสองน่องท่องหาดใหญ่ ใจสีเขี่ยวเยี่ยม
นะครับมาร่วมงานครั้งนี้ก็
E F ตัวหนึ่ง O นะครับตัวหนึ่ง O ก็ไล่ไปเลยครับจัดแถวได้เลยนะจัดกระบวนได้เลยครับ
ด้วยการเรียนเชิญ บังดลพาเที่ยวนะครับ
ท่านแซงไม่ได้เพราะว่าหลังท่านฟ้องอยู่นะ
บังดลเนี่ย จะเป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ดี
สันหลังท่านไม่ได้ <laughs> ติดเบอร์ไว้นะ
แนะนำเพื่อนฝูงมือใหม่
นะครับ
มือใหม่หัดปั่นอะไรพวกนี้นะครับ
ก็ ไล่เป็นไล่เป็นตัวอักษรนะเป็นตัวอักษรนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่นะมา
แต่วันนี้เป็นโอกาสดีที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้มาจัด
เป็นประธานในพิธีเปิด แล้วก็
การ
ท่านจะปั่นกับเราไปด้วยนะครับแต่ไม่ไกลนะไม่ไกล
นำเที่ยว หาดใหญ่สงขลานะครับ
เชิญครับเชิญไล่เป็นตัวอักษรนะครับไล่เป็นตัวอักษรไป
ท่าน ที่ได้ชม ได้เห็นภาพอยู่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอบอุ่นใจเสื้อก็สวยนะครับเดี๋ยวเราไปชมทิวทัศน์ที่สวยงามอีกนะครับ ขอเชิญติดตามได้นะครับ
ตามตัว
Oh, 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 love you more than I can say. Don't you know I need you so? Tell me please, I got
ทีนี้ทีม
แรงว่าเบื่อแรงว่าเบื่อ
พัทลุง ไปก่อนนะ
เล็กไว้นี่อะไรเนี่ย
พัทลุงมีดี
อ๋อวันนี้มารวมงาน
ที่สี่
ของโซโซ มารวมงานฟ้าที่งานของชมรมบ่อยาง
นะครับเริ่มจาก
อำเภอเมืองเทศบาล
A B C D E F ไปนะครับก็
สงขลา นครสงขลามามารวมทีมประมาณสิบเจ็ดคน
ทีม บอกเลยว่ามีรางวัลให้ตอนเย็นเนี่ย
ทีมไหมทีมไหม ทีมของ
ที่งานเลี้ยงอาหารค่ำเนี่ยครับมีรางวัลใหญ่หนึ่งรางวัลคือรถจักรยานหนึ่งคันนะ
อำเภอของเจอทีม เจอทีมบ่อยาง ถึงหัวหน้าทีมนายก
ราคาก็ประมาณสักหมื่นต้นๆนะครับ
นายกเทศบาลของ
โดยที่ประตักชื่อของท่านนะชื่อก็คือจ้ามาถึงแม่ยางนะ
นครเมืองสงขลาเป็นหัวหน้าทีม ครับ ขอบคุณมากครับ
Gotta know you, you mean to make me cry.
เสียเวลา
อ่าเสียเวลา
กูยังไม่ยิ้วอ่ะ
อ่านั่น
Love you more than I say. Promise my life is filled with sorrow. Whoa, I love you more than I can say. Whoa, yeah, yeah. I love you more than I say. I love you twice as much tomorrow. Whoa, whoa, love you more than I can say. Whoa, whoa, yeah, yeah. I love you more than I can say. I love you twice as much tomorrow. Oh, oh, love you more than I can say.